สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ section Loop for Position and Order กันนะครับ ในนี้มันจะมีหลายบล็อกมากเลยนะครับ เราจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ เราจะพูดเฉพาะในส่วนที่สำคัญด้านบนนี้นะครับ ซึ่งความสำคัญของ Loop for Trade นะครับ มันจะตรวจสอบคำสั่งซื้อขายแบบ Real Time นะครับทำการคัดเลือกคำสั่งซื้อขายตามที่เรากำหนด แล้วเอามาปรับแต่งเช่น เปลี่ยนแปลงค่า Stop Loss เปลี่ยนแปลงค่า Take Profit หรือทำการปิดบางส่วนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับเราจะดึงทั้งหมดนี้นะครับบล็อกเนี่ยมาจัดเป็น 3 หมวดใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพและเข้าใจง่ายนะครับ เมื่อเราแบ่งออกมาแล้วนะครับ เราจะได้ออกมาเป็น 3 หมวดหลักๆนะครับ หมวดแรกก็คือบล็อกหลักนะครับ จะเอาไว้ดึงข้อมูลมาใช้นะครับ หมวดที่2นะครับจะเป็นบล็อกรองนะครับทำการค้นหาตรวจสอบค่าต่างๆนะครับ หมวดที่3นะครับจะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆของออเดอร์ที่เราเลือกมานั่นเองนะครับ ในบทนี้เราจะพูดถึงเฉพาะในบล็อกหลักก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ บล็อกหลักที่ดึงข้อมูลมาใช้นะครับ จะต้องอยู่ด้านบนของบล็อกรองพวกนี้นะครับ บล็อกรองพวกนี้จะไม่สามารถทำงานได้ ถ้าไม่มีบล็อกหลักอยู่ด้านบนของตัวมันนะครับ เราเจ้า3ตัวนี้นะครับทำงานแตกต่างกันยังไงนะครับ For each position ก็คือเลือกเฉพาะออเดอร์หรือไม้ที่เปิดอยู่นะครับ อันที่ 2 ก็คือเลือกเฉพาะ pending order ที่เราสร้างไว้ อันที่ 3 ก็คือเลือกเฉพาะไม้ที่ปิดไปแล้วนะครับ ข้างในก็คือประกอบด้วย config เหมือนกันนะครับ แต่ดึงข้อมูลไม้ที่แตกต่างกันเฉยๆนะครับ Filter Group กับ Filter by Symbol นี่ก็คือเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วในหลายๆบล็อกนะครับ เราจะ Filter Order by Group Number Manual Open ก็คือ order ที่เปิดด้วยมือ และ All ก็คือทั้ง order ที่เปิดด้วย EA และเปิดด้วยมือ Filter by Symbol ก็คือสามารถเลือกเฉพาะคู่เงินที่เราต้องการได้นะครับ ส่วน Filter Type นะครับก็คือเลือก Order by หรือ Order Sell หรือเลือกทั้งคู่นะครับ ทั้ง buy และ sell ได้นะครับ ส่วนเฉพาะของ for each position นะครับ loop direction นะครับ ก็คือประเภทการเรียงข้อมูลในการดึงมาใช้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 อย่าง newest to oldest ก็คือเรียงจากไม้ที่ใหม่ที่สุดไปไม้ที่เก่าที่สุดนะครับ oldest to newest ก็คือเรียงจากไม้ที่เก่าที่สุดไปใหม่สุด profitable first ก็คือเรียงจากกำไรมากสุดไปกำไรน้อยสุด profitable last ก็คือเรียงจากกำไรน้อยสุดไปมากสุดนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับตรงนี้ และ skip end trade ก็คือเราจะข้ามทุกๆกี่ออเดอร์นะครับ every end trade คือทุกๆกี่ออเดอร์ที่เราจะดึงขึ้นมานะครับ No more than n trade คือไม่ต้องการให้ทำงานเกินกี่ออเดอร์นะครับ Second output นะครับ คือจบการทำงานของบล็อกก็ต่อเมื่ออะไรนะครับ เมื่อดึงข้อมูลใน loop ทั้งหมดจบแล้วทุกออเดอร์นะครับ ซึ่งปกติเราจะใช้ค่านี้นะครับ หรือจะมีoption ให้เราเลือกอีก 2 อันนะครับ ก็คือ after non empty loop จะจบบล็อกก็ต่อเมื่อยังมีออเดอร์ค้างอยู่ในระบบนะครับ และ after empty loop ก็คือจะจบการทำงานของบล็อกก็ต่อเมื่อไม่มีออเดอร์ค้างอยู่ในระบบแล้วนะครับ ซึ่งส่วนมากเราก็จะใช้ default ตัวนี้นะครับ after loop always สำหรับ for each pending order ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ว่าจะดึงออเดอร์หรือไม้ที่กำลังเป็น pending order อยู่นั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะดึงข้อมูลของไม้ที่ปิดไปแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้สมมติว่าการสร้าง loop นะครับ มันจะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามีภาพตัวอย่างให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นการเขียนคำสั่งแบบปกตินะครับ ภาพทางด้านซ้ายนะครับ เป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการเรียกใช้ loop นะครับ วิธีการรันของโปรแกรมบน on tick นะครับ มันจะทำงานอย่างนี้นะครับ เริ่มจากตัวนี้ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเริ่มทำตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้ลงมาทางนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อจบ 1 tick นะครับ ก็จะเข้ามาทำใหม่อย่างนี้นะครับ วนมาทุกๆ tick ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามี for each position เข้ามานะครับ วิธีการทำงานก็คือฝั่งนี้จะเริ่มเหมือนกันนะครับ no position มาที่ buy now sell now buy now sell now แล้วก็วิ่งมาทำแถวที่ 2 ตรงนี้พอมันเจอ for each แล้วนะครับเราก็ใส่เงื่อนไขในการดึงออเดอร์เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ข้อมูลแต่ละออเดอร์นะมาทำงานอะไรบางอย่าง ตามที่เราต้องการลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ มันจะไม่หลุดออกไปนะครับ มันจะกลับเข้ามาทำจากลงมาตรงนี้ปุ๊บ 14 15 เข้ามาตรงนี้ไหมวนมาทำรอบใหม่นะครับ จนกว่าจำนวนไม้ที่ถูกกำหนดอยู่ตรงนี้นะครับ จะหมด สมมุติว่าเงื่อนไขตรงนี้มีทั้งหมด 5 ไม้นะครับ ที่เราดึงมา มันก็จะทำทั้งหมด 5 ครั้ง พอทำหมดแล้วมันถึงจะกลับออกไปทำตรงนี้ใหม่ ก็เป็นการทำงานของ for each position นะครับ ที่ทำงานเป็น loop เรามารีวิวบล็อกรองนะครับ ของ section loop for position and order กันนะครับ เราสามารถจะเช็คค่า stop loss ได้เช็ค take profit เช็ค type นะครับ ว่าเป็น buy หรือ sell เช็คอายุว่ามันเปิดมานานเท่าไหร่แล้ว เช็คระยะห่างอะไรพวกนี้ได้นะครับ บล็อกรองอันสุดท้ายก็คือเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงค่าของแต่ละไม้ที่เราดึงมานะครับ เช่น modify stop ก็คือ modify ค่า stop loss ระยะห่าง stop loss นะครับ หรือ modify expiration ก็คือจะทำงานกับ pending order ว่าให้มันหมดอายุ จาก 4 ชั่วโมงเป็น 3 ชั่วโมง เป็น 2 ชั่วโมง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีการปิดบางส่วน หรือมีการเบรกการทำงานของ loop และมีการ force ให้ไปที่ออเดอร์ถัดไปภายใน loop นั้นนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขอจบบทนี้เพียงเท่านี้นะครับ Loop for Position and Order แล้วพบกันในบทถัดไปครับ สวัสดีครับ